สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Knock Knock Run ซึ่งเป็นมินิเกมในเกมอีกทีหนึ่งนะ แล้ววันนี้จะมาเล่นให้ดูกันว่ามันควรจะเล่นอย่างไร นี่ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าผีมันสามารถแปลงร่างเป็นเพื่อนเราได้ดู มันแปลงร่างเป็นคนที่ชื่อมอคค่าแล้วก็ไล่กระชากเรา โอ้โห กระชากไส้เรา แล้วก็ต้องหนีนะ ซึ่งเวลาผีมันจะมาในห้องห้องหนึ่งเนี่ย มันจะมีเสียงก๊อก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 นี่เห็นไหม พอมีเสียงก๊อกก๊อกแล้วมันก็จะเดินเข้ามา เดินเข้ามาแบบนี้ก็ควรจะหนีไปห้องอื่น แล้วเราต้องค้นหาไอเทม อย่างอันนี้เราก็จะเจอยาสีน้ำตาล ซึ่งเป็นยาที่ช่วยทำให้ค้นหาเร็ว แล้วก็ยาสีเขียวอันนี้เลยก็จะเป็นยาที่ทำให้เราวิ่งเร็ว แล้วก็ยาสีแดงจะเป็นยาเพิ่มเลือดนะ ส่วนไอเทมด้านล่างจะเป็นแถบไอเทมสำหรับเอาไว้จุดไฟ อุ๊ย เดี๋ยวหนีผีก่อน ไปหนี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 ก่อนหนีก่อน แล้วถ้าเกิดไฟดับแบบนี้เราก็ต้องวิ่งไปห้องที่มีเครื่องปั่นไฟสีเหลือง เพื่อที่จะเปิดไฟไม่งั้นเราจะไม่สามารถค้นหาของภายในแมปได้ นี่เพื่อนเปิดเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถค้นหาของแบบนี้ต่อได้ โอเค แล้วก็ค้นต่อไป เพื่อที่เราจะต้องตามหากุญแจ4ดอก แล้วก็จุดไฟได้4ดวง จะได้ วินี่ผีนี่เห็นไหมผีปลอมตัว นี่ผีปลอมตัว นี่คือห้องไฟนะ ตู้ไฟก็จะเป็นสีเหลืองตรงนี้ ถ้าเกิดไฟดับอ่ะก็ต้องมาจุดไฟตรงนี้ แล้วก็ต้องค้นหาไปเรื่อยๆ ช่วยกันหา หมาผีมาอีกแล้ว ผีมาอีกแล้ว โอ๊ย ล็อก พอกดขวดสีเขียวก็สามารถวิ่งเร็วแบบปรื๊ดๆแบบนี้ ส่วนลูกแก้วตรงนี้ก็จะเป็นลูกแก้วไว้สำหรับจุดไฟ เราสามารถกดไอเทมแถบข้างล่างเพื่อสุ่ม สุ่มถ้าเกิดจุดไม่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ ก็ต้องหนีไปก่อน แล้วก็ค้นของต่อ เพราะว่าไอเทมข้างล่างเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่จุดไฟได้ อุ๊ย อันนี้มันแปลงร่างเป็นเราดู แปลงต่อหน้าต่อตาเลย หนีสิครับ เห็น พอจุดไฟได้ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นไฟลุกโชนแบบนี้ อันนี้ก็ยังไม่ใช่ไอเทมที่ถูกต้อง เราก็ต้องตามหาต่อไปเนี่ย ก็ลองสุ่มๆดู ถ้าไม่ใช่ไฟก็ไม่ติด แค่นั้นแหละ อุ๊ย หนีคน อุ๊ย ตอนนี้ไฟดับเราก็มานี่ ซ่อมหนึ่งคน เพียงหนึ่งคนไฟก็ติดแล้ว แล้วก็สามารถค้นหาไอเทมต่อไปได้ แล้วก็วิ่ง โอ้โห ใช้ความเร็วของยาสีเขียว วิ่งมาอย่างไกล เพราะว่าเรารู้สึกว่าห้องนี้แหละต้องมีอะไรสักอย่างที่ผีมันไม่ยอมให้เข้า เวลาผีจะมาห้องเรานะ จะมีเสียงก๊อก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 แบบนี้ แล้วพอก๊อกเสร็จปุ๊บนี่เห็นไหม ถ้าเราไม่รีบออกจากห้องนี้นะ ผีมันก็จะพุ่งเข้ามาในห้องแล้วเราก็จะโดนกระชาก ซึ่งอันนี้เราก็ใช้สีเขียวเผ่นอีกแล้ว <laughs> ใช้ยาเขียวเผ่นอีกแล้ว เวลาค้นหาเนี่ยมันก็จะค้นหาช้าแบบนี้ แต่ว่าถ้าใช้ โอ๊ย โอ๊ย หลบก่อน นี่ ในโอ่งเนี่ยมันสามารถหลบผีได้นะ แล้วมันก็จะไม่เจอเราและเราก็จะไม่ถูกโจมตี ส่วนผีเด็กตรงนี้สีม่วงเนี่ย มันจะไม่สร้าง damage ให้แก่เรา แต่ว่ามันจะดึงหลังเราทำให้เราเดินช้าลง เนี่ยก็ลองให้ดึงนะ เอา อีกดอกเดียวจะเจอบอนี่ ทั้งวันแล้วนี่ นั่น เราเจอแล้วดอกสุดท้าย กุญแจดอกสีแดง ต่อไปก็เป็นการจุดไฟ อุ้ย เอ้า ผีของแท้นี่ ผีของแท้นี่ปลอมตัว ปลอมตัวเร็ว นี่ เปิดไฟเร็วเพื่อน เปิดไฟ โอเค เปิดไฟ เปิดไฟ เปิดยัง โอเค เหลือจุดไฟอีกหนึ่งดวง แล้วก็ต้องหาไอเทมที่จุดไฟได้นะ หาต่อไป หาต่อไป ก็ใช้ยาค้นเร็วเนี่ยเห็นไหม ค้นอย่างเร็ว เฮ้ย เพื่อนจุดไฟได้แล้ว อุ้ย มีคนตาย มีคนตาย ต้องรีบไปช่วยเพื่อน มันอยู่ตรงไหน เพื่อนอยู่ตรงไหน เวลาตายก็สามารถชุบกันได้นะ ก็นี่ก็คือการชุบ ก็คือเตะเลย เตะลุก ลุก ซ่อมไฟ ซ่อมไฟ ตอนนี้ของทุกอย่างเราก็ครบแล้วนะ เหลือแต่ว่าเราจะต้องกำจัดผีเพื่อที่จะได้คะแนน การกำจัดก็คือต้องล่อมันให้มาอยู่ในห้องนี้ให้ได้ เราต้องอยู่ในวงกลมนี้นะ เพราะว่าถ้ามันมาสัมผัสวงกลมเนี้ย มันก็จะถูกกำจัดยังไงล่ะ มาเลย มาห้องนี้เลย เจ้าผีมาแล้ว น็อกน็อกมาแล้ว น็อกน็อกมาแล้ว เออเจ้า เอา เราควรจะไปอยู่ในวงกลมนะ นี่เห็นไหม ถ้ามันโดนปุ๊บ ตัวแตกสลายทันที เอาเพื่อนกลับมาชุบก่อน เยี่ยมมาก หลังจากนั้นถ้าเราหาไอเทมกุญแจ 4 ดอก แล้วก็จุดไฟได้ 4 ดวง แถมยังกำจัดผีได้อีกก็จะได้คะแนนโบนัส หลังจากนั้นเราก็ต้องหาทางออกให้เจอทั้ง 4 คนนะ มาแล้ว เหมือนเพื่อนอีกคนจะบั๊กนะ เราก็ออกกันไปเลย เรียบร้อย ก็จบไปแล้วกับเกม Knock Knock Run ระดับยาก ก็จะได้ของแล้วก็โบนัสนี่เห็นไหม ถ้าเราไม่ฆ่าผีเราก็จะไม่ได้โบนัสข้างล่างตรงนี้ ก็ฝากกดติดตามศรีสมรไว้ด้วย กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป คอนเทนต์ต่อไปจะเป็นอะไร อย่าลืมมาเจอกับศรีสมรใน Zabb World Closed Beta 2 กันนะคะ